ครับผมก็สวัสดีนะครับจาก อี พี ที่แล้วนะครับเราก็พูดถึงกันเรื่องของอาในส่วนของ row กับคอลัมน์นะครับก็ซึ่งเป็นการจัดวางในรูปแบบแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะครับครั้งนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ Stack นะครับ Stack คืออะไรนะครับก็คือเป็นการทับซ้อนกันนะครับของ layer หรือว่าข้อมูลต่างๆนะครับก็คือในในตัวตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเอา node ลูกนะครับมาซ้อนกันหลายๆ node หรือว่าเป็นการวางตำแหน่งให้กับตัว node นะครับให้ซ้อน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 กัน ตัวอย่างเช่นนะครับก็จะเป็นการเอาข้อความนะครับมาไว้ตรงรูปภาพนะครับหรือว่าจะเป็นการเอารูปคนนะครับแล้วก็มีการแสดงเครื่องหมายว่าออนไลน์ออฟไลน์นะครับก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับผมก็จริงๆตรงนี้ก็ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากนะครับก็สามารถดูตามตัวอย่างได้เลยนะครับผมอาจจะยกตัวนี้มาเล่นแล้วกันนะครับนะครับก็ขอ Copy มาเลยแล้วกันนะครับเพื่อแสดงให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะอ่ะทีนี้เราก็ทำการรันเลยนะครับโดยตรงนี้นะครับตอนนี้เขาก็ได้อัปเดตตัว Hot Reload มาแล้วนะครับนะครับก็สามารถไปดูที่รายละเอียดนะครับที่เขาอธิบายได้เลยนะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับเบื้องต้นก็แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับหรือว่าถ้าใครต้องการที่จะ on บนเว็บนะครับก็สามารถใช้ขีด W ได้นะครับคือขีด D นะครับก็จะเป็นการ reset นะครับทั้ง directory นะครับทั้งหมดเลยนะครับเป็นการดูดูสคริปต์ทั้งหมดเลยนะครับที่อยู่ในโฟลเดอร์นะครับอ่าทีนี้ผมก็จะพิมพ์ไปชื่อโฟลเดอร์ผมก็ผมก็ขอ copy มาแล้วก็มาวางครับพิมพ์ตามนี้ลงไปเลยนะครับนะทีนี้ก็กด enter เลยครับทีนี้นะครับทุกครั้งที่เราเซฟนะฮะมันก็จะทำการ reload อ่าเช่นเดี๋ยวผมแบ่งเป็นอย่างนี้นะครับอ่าอย่างนี้แล้วกันนะครับทุกครั้งที่เราเซฟนะครับโปรแกรมก็จะทำการ reload นะครับเราไม่ต้องไปนั่งเปิดปิดหรือว่าไล่อะไรใหม่ๆนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะเหมือนเป็นการทำงานตลอดเวลานะครับในการใช้โมดูลอะไรพวกเนี้ยอย่างเช่นโมดูลในการแคปรูปภาพนะครับหรือว่าเซฟรูปภาพนะครับของ Python เนี่ยอาจจะยังไม่ใช้งานได้ดีนะครับในโหมดนี้แต่ว่าก็สามารถใช้โหมด Python แล้วก็วรรคชื่อไฟล์รันปกติได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นสำหรับพัฒนานะครับก็แนะนำแบบนี้ดีกว่านะครับอ่ะทีนี้เราเล่นเราเล่นอะไรเขาได้บ้างนะครับจากตัวอย่างนะครับใน document นะครับเขาบอกว่าที่มันมีหลักๆเลยนะครับจริงๆแล้วถ้าเป็นในส่วนของพวก วี เอส Codium นะครับเขาก็จะมี อ่า ตัวนี้บอกนะครับว่าเออเราต้องใส่อะไรไปบ้างนะครับ อย่างเช่นอ่าเราต้องการใส่ใส่ list ลงไปหรือว่าตัว control ลงไปนะครับ อ้างอิงมีไหมนะครับ อันนี้เราก็ยังไม่ไปแตะมันนะ แล้วก็ในส่วนของความกว้างนะครับ ความกว้างของตัว stack นะครับ แล้วก็ความสูงของ stack นะครับ ตำแหน่งอ่าความอ่าเขาเรียกนะ margin นะครับ ตำแหน่งนะครับ ว่าจะให้อยู่ซ้ายเท่าไหร่นะครับ อยู่บนเท่าไหร่ ห่างห่างจากข้างบนเท่าไหร่นะครับ อ่า แล้วก็อะไรอีกนะครับ ก็จะเป็นพื้นฐานทั่วๆไปนะครับ แล้วก็มี boolean นะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้ไปแตะมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้แค่ความกว้างกับความสูงนะครับ แล้วก็มีเยอะแยะเลยนะฮะ ก็ลองไปดูนะครับ แล้วก็ disable ก็มีนะฮะ disable นะครับ disable นะครับ disable ก็มี ก็นะครับ ก็เราเอาไปลองดูกันดูนะฮะ ก็เอาไปลองดูกันนะครับ นี่ก็เป็นตัว control ปกติเลยนะครับ ที่เราจะเอาใส่เข้าไป ตัว control ก็คืออะไรนะครับ ก็คือตัวพวกนี้แหละครับ ทั้งหมดเลย ที่เราเห็นในหมวดหมู่ control นะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับ โอเคอาทีนี้เดี๋ยวลองมาลองเล่นกันดูนะครับว่าเราทำอะไรได้บ้าง ขออนุญาตปิดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนรูปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมหารูปก่อน ก็คือเราจะดึงรูปภาพนะครับ จริงๆตัวนี้มันก็จะเป็นตัว control ตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการทำให้รูปภาพเนี่ยมันเป็นวงกลมโดยอัตโนมัตินะครับ เพียงแค่ใส่ ยู อาร์ แอล เข้าไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกนะครับ ถ้ามันโผล่มานะ แล้วก็เซฟ อ่ะ สังเกตเวลาเราเซฟปุ๊บ มันจะ refresh อัตโนมัติเลยนะครับ อ่ะ โอเค นะครับ ทีนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็เล่นได้แล้วนะ อ่ะ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยน อันนี้คือตัวอย่างเขานะครับ จริงแล้วเราไป adapt อย่างอื่นก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขามีอันนึงนะครับที่เป็นสี background สีเขียวนะครับ ผมอาจจะสร้างปุ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมสร้างปุ่ม ผมคิดก่อนนะ โอเค นะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนอันนี้นะครับ ไปเป็นชื่อตัวแปรก่อนครับ ตั้งชื่อตัวแปร ชึบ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 ไม่เอาดีกว่า status แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมต้องการจะเปลี่ยนมันนะ ผมจะเปลี่ยนมันนะครับ โดยผ่านฟังก์ชันสักฟังอ่าสักฟังก์ชันหนึ่งนะฮะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมเอาตรงนี้มาใส่ก่อน เดี๋ยวมันจะ error นะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวขอสร้างฟังก์ชันขึ้นมาก่อนตัวหนึ่งนะครับ ตั้งชื่อว่า change status นะครับอขอพิมพ์ให้มันเข้าหลักหน่อย โอเคนะครับ แล้วก็paste ไปก่อน ทีนี้เราก็จะมาสร้างปุ่มตัวหนึ่งนะครับ ก่อนสร้างปุ่มเราต้องนำเข้าก่อนนะครับ ขอเอาปุ่มตัวนี้เข้ามาแล้วกันนะครับ ตัวนี้เข้ามานะ ใช้งานง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ตัวแปรต้องสร้างไหมไม่ต้องสร้างแล้วกันนะครับ ผมขอเอาไว้ตรงด้านล่างแล้วกันนะครับ ตรง อันนี้ใหม่เลยแล้วกันขอสร้างคอนเทนเนอร์ใหม่งานคอนเทนเนอร์นะครับ แล้วก็ตามด้วย list นะครับ จะใส่อันนี้ไปเปลี่ยนตั้งชื่อเป็นว่าเปลี่ยนสถานะ save ครับ แล้วก็อย่างคือภาษาไทยก็รองรับได้ดีขึ้น อันนี้ error เนาะ error อะไรนะ อ๋อ คอนเทนเนอร์มันไม่เหมือนชาวบ้านนะ มันจะต้องเป็นตัวนี้ฮะ content กำกับไปก่อนแล้วก็ตามด้วย อ่า จะเป็น list ก็ได้นะข้างในนะครับ แต่ผมใส่แค่เดียวก็พอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอ alignment ให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับ จะได้มองเห็นได้ง่ายนะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม ไม่ได้ปุ่มอะไรนะฮะ เป็นปุ่มแบบใช้เปลี่ยนสถานะเฉยๆนะ จะได้เออลองดูว่าเราเล่นอะไรกับมันได้บ้างนะ ตอนนี้เหมือนกับว่าไอ้ปุ่มตรงนี้นะครับ มันจะไปแทรก ผมขอขยายให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยแล้วกัน ไซส์ของ stack นะครับ อืม ไซส์ของ stack โอเคนะครับ จริงๆแล้วผมไม่ควรทำแบบนี้นะ ผมควรจะต้องไปสร้างใหม่เลยนะครับ ไปสร้างอันนี้ใหม่เลยแล้วกันนะ page dot hat นะครับ เข้ามาใหม่เลยเดี๋ยวขอ format หน่อย ชึบ อ่ะ โอเคนะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเดี๋ยวดูก่อนนะ คือไม่อยากให้มันเกี่ยวข้องกับไอตัวในส่วนของ stack เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าถ้าผมเอาออกมันเป็นยังไงนะ อ๋อ เพราะว่าอันนี้ปรับเป็นอันเดิมแล้วกัน เกี่ยวแล้ว อ๋อ อ๋อ มันสี่สิบ มันสี่สิบ มันสี่สิบนะฮะ โอเค เดี๋ยวลบทิ้งก่อน อ่ะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้ปุ่มสถานะมาแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็เราจะใส่ฟังก์ชันนะครับ เข้าไปนะ ว่าจะให้มันทำอะไรก็คือ ผมอยากจะให้มันเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีเป็นสีอื่นนะ ที่ไม่ใช่สีเขียว ทีนี้ในรูปแบบของตัวเนี้ยเราสามารถใช้ในส่วนของการเขียนโปรแกรมแบบ โอ โอ พี เข้ามาช่วยได้เลยนะครับ เหตุผลที่ผมสร้างตัวแปรตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตรงเนี้ยนะครับ เพราะว่าผมต้องการที่จะให้มันเข้าถึงตัวนี้ได้นะครับ ข้างในเนี่ย ตัวที่เป็นพารามิเตอร์หรือว่า argument เนี่ยของ cycle นะครับ ของ method cycle avatar นะครับ อ่ะ ทีนี้ก็เพื่อความง่ายนะ ผมขอสร้างฟังก์ชันหนึ่งขึ้นมาก่อนนะครับ ไม่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ก็ขอตั้งชื่อว่าเป็นอัปเดตอ้าวไม่เอาดีกว่า มันจะ มันจะเลือกเกินไป มันก็ไม่ได้ลำบากกับผมขนาดนั้นนะครับ ก็คือว่าเหตุผลที่ผมจะทำเมื่อกี้นี้ก็คือผมจะไปสร้างไอ้ตัวที่เป็น decorate นะครับ decorate ของไอ้ตัวเนี่ยนะครับ อัปเดต แต่ว่าผมจำไม่ได้ ต้องไปดูใน Google นะครับ มันก็จะช่วยเรานะครับในการที่แบบอย่างเช่น เราไม่อยากเขียนเพจอัปเดตนะครับ เราก็มาเขียนคำว่าอัปเดตตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะอัปเดตทุกครั้งที่ที่ตัวเนี้ยมันทำงาน จริงๆก็ได้ใช้บ่อยนะครับในโปรเจกต์ในหลายโปรเจกต์ที่ผมทำอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวผมทำ auto bot เกมไว้นะครับ ผมก็เอามาใช้นะครับ เพราะว่าโค้ดมันเยอะนะครับ อ่ะ ทีนี้เราจะทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับ ก็คือเราจะเปลี่ยนสี เราเปลี่ยนสีก่อนเลยแล้วกันนะครับ ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนก็จะเรียกมาใช้งานเลย ก็เดี๋ยวขอประกาศก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เขียนโปรแกรมเชิงวัตถุนะครับ เราไม่ได้เขียนคลาสนะ ในการเรียกใช้งานก็อาจจะลำบากหน่อย ก็ขอประกาศตัวแปรก่อนเลยแล้วกันนะครับ ย้ายมาย้ายมาข้างบนนะครับ แล้วก็ให้ไอตัวเนี้ยนะครับ dot อะไรเอ่ย dot bg color เท่ากับสีอื่น ผมก็ขอเป็นสี นะครับในการเรียกเรียกใช้สีนะครับลืมบอกไปนะครับ ก็ลืม import ตรงนี้เข้ามานะครับ แล้วก็สีเนี่ยเขาจะมีสีให้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นสีที่เราตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าในส่วนของ document เนี่ยมันมันมีแล้วหรือเปล่า เพราะว่าผมเข้าไปแล้วมันไม่ได้มันน่าจะยังไม่มีนะครับน่าจะยังไม่มี คือจำนวนสีนะครับในคำสั่งสีอะไรพวกนี้นะครับน่าจะยังไม่มีนะก็รอไปก่อนนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ อย่างเช่น อ่ะ ถ้าเอาให้ง่ายเลยนะครับ เรารู้คำอะไรก็เอาคำนั้น เช่น ผมต้องการจะเปลี่ยนเนี่ย จากสีเขียวเนี่ยเป็นสีอื่น ผมก็อาจจะเป็นสีแดงก็ได้นะครับ สีแดง อ่ะ เซฟก่อน เซฟก่อน แต่สังเกตว่ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เรียกใช้คำสั่ง เดี๋ยวเราเขียนให้เสร็จก่อน แล้วก็พอเปลี่ยนสีแล้วก็ต้องอัปเดตด้วยนะครับ อ่า อัปเดตด้วยนะครับ แต่ผมจะยังไม่ทำ ผมขอคอมเมนต์ไว้ก่อนว่าจะได้ดูว่าถ้าเราไม่อัปเดตเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวขอ copy ฟังก์ชันตรงนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็จะเอามาใส่ตรงตรงนี้นะครับ ใช้คำสั่ง on click นะครับ เหมือนกับพวกอ่า JavaScript ไปเลยนะครับ แล้วก็วางไปเลยนะครับ เหตุผลที่เราไม่ใส่แบบนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าใส่ไปปุ๊บเนี่ย โปรแกรมเขาเนี่ย พอเรา refresh ปุ๊บเนี่ย โปรแกรมจะทำงานเลยนะครับ เห็นไหมครับตัวอย่าง โปรแกรมเขาจะทำงานเลยนะครับอย่างนี้ แต่ทีนี้เนี่ยเราไม่ใส่เพราะว่าต้องการที่จะรอให้ให้ไอตัวคลิกก่อน ให้ให้เราไปคลิกปุ่มเปลี่ยนสถานะก่อนถึงจะเปลี่ยนนะครับ พอเราเซฟปุ๊บนะครับ แล้วเราคลิกนะครับ สังเกตว่ามันเจอ error นะครับ มันฟ้องเพราะว่าเราเนี่ย ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ เราต้องมีพารามิเตอร์ตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ ชื่ออะไรก็ได้ ตัวอย่างเช่นผมต้องผมจะใส่ตัว e เข้าไปนะครับ ย่อมาจาก element นะครับ จะตัวอะไรก็ตัว a ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นตัวอ้างอิงนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราเซฟแล้วนะ เราดูนะครับ เปลี่ยนนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้อัปเดตนะครับ ถ้าเราถ้าผมปล่อยอัปเดตปุ๊บนะ อ่าแล้วผมก็กดปุ๊บแม้ก็ว่าเปลี่ยนแล้วนะครับนะครับ ทีนี้เดี๋ยวขอมาคุยเรื่องนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นเกร็ดเล็กน้อยๆนะครับ ถ้าเราไม่อยากใส่พารามิเตอร์อะไรเข้าไปเลยนะครับ ลบแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ต้องมีท่านิดนึงนะฮะ ก็คืออาจจะใช้ lambda นะครับ lambda นะครับ ใช้ตัว R ใช้ฟังก์ชัน lambda เข้ามานะครับ lambda คืออะไรก็ลองศึกษากันดูเพิ่มนะครับ ก็อธิบายง่ายก็คือเป็นการสร้างฟังก์ชันแบบย่อยๆนะครับ ก็คือไม่ได้ต้องการที่จะมีอะไรเยอะในฟังก์ชันนะครับ ก็รับตัวแปรตัวหนึ่งเข้ามาคือตัว x นะครับ ตัว e ก็ได้นะ ก็คือเอาฟังก์ชันตัวเอาตัวพารามิเตอร์ข้างบนตรงเนี้ยมาใส่ในตรงนี้แทนนะครับ แล้วก็ตามด้วย colon นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อตัวแปร แล้วก็แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เซฟ อ่ะผมต้องเปิดอัปเดตก่อนนะ จะได้เห็นผล แล้วก็ run เห็นไหมครับ ทำงานได้เหมือนกันไม่มี error อะไรด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น error เก่านะครับ งานได้เหมือนกันเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมขอพลิกอะไรหน่อยนะ ผมอยากให้กดปุ๊บแล้วมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ ผมก็ขี้เกียจเขียนอะไรเยอะ ผมก็ขอใช้ตรงนี้เลยนะครับ เป็นการใช้อ่า short if else <laughs> นะครับ เป็นการใช้ if else แบบสั้นนะครับ ก็เป็นเทคนิคเหมือนกันนะนะครับ ก็ถือว่าดูมาดูดูคลิปนี้ก็ถือว่าโชคดีตรงที่ว่าเออได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็พยายามใช้นะ มันจะได้ลดในการเขียนโค้ดของเราลงด้วยนะฮะ เช่น อ่า ผมถ้าหากว่า มันเป็นสีแดงนะครับ ตรงนี้นะ อ่า ผมก็จะ if ก่อนนะครับ มันจะเป็นสีแดงก็ต่อเมื่อนะครับ อันนี้ขอ copy มานะครับ อันนี้อันนี้นะครับ เท่ากับ color สีเขียว อ่า เป็นการสลับกัน ใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าหากว่าไม่เป็นตามนี้นะครับ ถ้าหากไม่เป็นตามนี้นะครับ ก็จะให้มันเป็นสีเขียวซะนะ copy มา copy มา แรกๆอาจที่แรกๆมองอาจจะเข้าใจยากนะครับ ก็ลองฝึกบ่อยๆนะครับตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง save ดูว่ามัน work ไหมดีผมอาจจะเขียนผิดก็ได้ อ่ะ work นะครับ อ่ะถ้าจะเขียนเต็มๆเป็นยังไงมาดูกันเลยนะครับ if เลย if ถ้า ถ้าหากว่า copy มานะครับ อันนี้เป็นสีเขียวนะฮะชึบชึบชึบก็จะให้อันนี้ ถ้าอันนี้เป็นสีเขียวใช่ไหมครับ ก็จะให้อันนี้เป็นสีแดงนะครับ เท่ากับสีแดง แล้วก็ else else นะครับ ถ้าหากว่าไม่ตรงตามเงื่อนไขนะครับ ก็จะให้อันนี้เป็นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวผมก็ขอคอมเมนต์ตรงนี้ลงไปอ่าอันนี้ลืมลืมอันนี้นะครับ ลืมแล้วก็ save คลิปนี้ยาวหน่อยนะ โอเคนะครับ เห็นไหมได้เหมือนกันนะครับ ใช้งานได้ทั้งคู่เลย แต่ <laughs> มันต่างกันที่อันนี้นะฮะ ต่างกันที่ความยาวเห็นไหมฮะว่าเราลดการเขียนโค้ดไปได้ตั้งเยอะนะครับ ก็ฝึกใช้กันบ่อยๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับ Stack ก็ประมาณนี้นะ ก็จริงๆแล้วมันก็ถ้าอธิบายให้เฉยมันก็มันก็รู้เรื่องแล้วนะ แต่ว่าผมก็เอออยากเขียนให้ดูว่าเผื่อใครจะเอาไปใช้ทำงานอะไรนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับ เช่นอ่ะท่านี้อาจจะเป็นออฟไลน์นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นออนไลน์นะครับ คือใครทำแชทอะไรพวกนี้นะครับ ก็เอาไปใช้งานได้นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีขอบคุณมากครับที่ติดตามกันตอนนี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากนะ ใคร <laughs> ที่ดูเล็กๆน้อยๆผมก็มีกำลังใจในการทำคลิปต่อนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยครับ ผมไปเจอกัน อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ